ได้มาแล้วค่ะ เป็นรางวัลอะไรคะคุณหมอ
เป็นรางวัล Elite Award บ่งบอกถึงการใช้ผลิตภัณฑ์สูงสุดนะคะ แม้ว่ามีแค่ Product เดียวนั่นก็คือ Botox Aestox นะคะสำหรับว่าคนที่ไม่ได้มีริ้วรอยเยอะจนเกินไป 50U ก็เพียงพอนะคะ 50U ก็หน้าตึงได้ทั้ง 4 เดือนเลยนะคะ ใช่และ Product เดียว แต่ว่าเนี่ยค่ะ การยอดของเรามันเยอะจริงๆ จนได้รางวัลนี้มาค่ะ
คือไม่ถึง 2 ปีด้วยซ้ำอะแต่ว่าเราก็ทำยอดได้ตลอดปีเดียวอะแต่ว่าก็คือได้รับรางวัล Elite Award มาครั้งนี้
แล้วมีแค่ product เดียวนะคะ คนอื่นเขา1 2 3ถึงจะได้อะเราแค่อันเดียวอะ
ใช่ จริงๆ กังนัมอย่างที่คุณหมอหลีบอกตลอดนะคะ ว่าเราไม่มีสต็อกของเพื่อเอารางวัลใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ก็คือเราสต็อกของเพื่อใช้จริงนะคะ แล้วก็ได้รางวัลทุกรางวัลจริงๆ
ฉีดจริงใช้จริงดูจากกล้ามหมอได้นะคะ กล้ามขึ้นไปแล้ว
คือการันตีเลยว่าบุคลากรของเราเนี่ยมีคุณภาพจริง ๆนะคะ ไม่งั้นลูกค้าคงไม่เลือกใช้บริการ GangnamClinic แน่นอน